ผมผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่ติดใจใช่ไหม
ไม่ติดใจ
เพราะว่าวันเนี้ย
หรือที่ท่านนายกทักษิณเคยโพสต์ภาพผมนะผมในในตอนนั้นผมก็แลกกันคนละหมัดกลับไปแล้ว
อ๋อ คือแล้วท่านเศรษฐาก็ออกมาพูดบอกว่าจริงๆว่าที่ความไม่ได้ว่าที่คน
อันนี้อันนี้จริงครับท่านพูดกับผมท่านพูด
อ๋อ
ท่านท่านท่านพูดเราเอาความเป็นใจไม่เอาคน
อ๋อ
ผมผมสนิทผมรู้จักกับท่านเศรษฐาก่อน
อ๋อครับ
นั่นก็คือคำตอบของอาจารย์วิษณุเครืองามหลังจากที่ถูกโซเชียลมีเดียตามขุดคุ้ยว่านายกเศรษฐาทวีสินเคยรีทวิตข้อความด่าในช่วงก่อนการเลือกตั้งว่าไร้ยางอายโดยบอกว่าเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วและเป็นความสวยงามของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก่อนมีคำสั่งทางการเศรษฐาแต่งตั้งวิษณุเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีพร้อมกับมอบหมายภารกิจในห้าด้านที่ยิ่งใหญ่พอๆกับการเป็นรองนายก ส่วนจะทำให้ใครในเพื่อไทยน้อยใจไม่พอใจกันบ้างก็คงต้องติดตามกันต่อไป แต่ในอดีตที่ผ่านมาสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสมัยที่มาจากคสช.และชุดที่ผ่านการเลือกตั้งวิษณุก็คือไม้เบื่อไม้เมากับทัพหน้าของเพื่อไทยมาโดยตลอด เริ่มจากสุทินคลังแสงเมื่อครั้งการอภิปราย สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องถวายสัตย์ไม่ครบก็ซัดวิษณุว่ามีการดึงฟ้าต่ำลงมาปกป้องตัวเองทำลายหลักนิติธรรมนิติรัฐสุทินเป็นคนแรกที่กล้ายืดอกออกมายอมรับแบบแมนๆว่าเพื่อไทยไม่เขินอายหรอกกับการที่เศรษฐานั้นดึงวิษณุเข้ามาช่วยงานคนต่อมาที่ตอบโต้กับรองนายกรัฐมนตรีของบิ๊กตู่แทบจะทุกวันและเคยเป็นคนตั้งฉายาบิดาแห่งข้อยกเว้นนั่นก็คืออนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อแต่สุดท้ายเมื่อเศรษฐาดึงมาช่วยงานก็กลับลำบอกว่าอย่าไปมองที่ตัวบุคคลให้มองที่ผลงานเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของเพื่อไทย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยก็เป็นอีกคนที่เคยด่าวิษณุสมัยออกมาแสดงความเห็นนโยบายแจก หนึ่งหมื่น ตอนช่วงหาเสียงโดยด่าว่าไอหอกหัก พร้อมสรัฐบาลรักษาการที่วิษณุร่วมงานว่าปัญญาทึบส่วนอดิศรเพียงเกษสสนักแต่งกลอนที่เคยร่ายกลอนถึงวิษณุแบบอ้อมๆว่าเป็นจิ้งจกมากสีดีกรีสีถนนชัย หรือแม้แต่กรณีของจิรายุห่วงทรัพย์ผู้แทนที่สอบตกที่ช่วยงานโฆษกรัฐมนตรีกลาโหมก็เคยฟาดฝีปากกับวิษณุมาแล้วระหว่างการทำหน้าที่ฝ่ายค้านด้วยคำแรงๆว่าอย่าแกล้งตีมึนไม่เข้าใจเนื้อหายติมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองตอนที่เพื่อไทยจะอภิปรายทั่วไปเมื่อปีหกห้านอกจากนี้ยังมีหลายคนที่เคยแสดงความคิดเห็นตอบโต้เหน็บแนมวิษณุแทบจะทุกเรื่องเมื่อครั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีของบิ๊กตู่ แต่ท่าทีณเวลานี้อาจจะเปลี่ยนไปบ้างแล้วหลังจากที่นายกเศรษฐาเชิญกลับมาร่วมงานยกเว้นเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลสสจังหวัดเลยที่แสดงออกชัดเจนมากด้วยการโพสต์ว่าครั้งหนึ่งผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรองนายกวิษณุในการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตอนที่เป็นฝ่ายค้านวันนี้จุดยืนของผมยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนครับและนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของท่าทีต่อการกลับมาของวิษณุบางคนปรับเปลี่ยนไปแล้วบ้างหรือยอมหมอบเพราะเกรงใจนายแต่ยังคงมีบางคนที่คาใจอยู่ที่แสดงออกและไม่แสดงออกดังนั้นหลังจากนี้ฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทยทีมกฎหมายของรัฐบาลและวิษณุจะร่วมงานกันราบรื่นแค่ไหนก็อาจเป็นบททดสอบของรัฐบาลเศรษฐาว่าจะอายุยืนอยู่ครบเทอมหรือจะมีอุบัติเหตุต้องไปก่อนเวลาอันควร